สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ผมก็พาพวกเรามา ที่ พระราชวัง ชื่อว่าพระราชวัง โทพคาปึนะครับ พระราชวังโทพคาปึเนี่ย อดีตเนี่ยนะครับ เป็นที่ประทับของสุลต่าน แห่งราชวงศ์ ออตโตมันนะฮะ แห่งราชวงศ์ออตโตมัน ปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาก็ ทำเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ เป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ ที่ใช้เก็บ สมบัติต่างๆครับของ สมบัติล้ำค่า และก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ประวัติศาสตร์ ของอิสตันบูล ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนครับเป็นมรดกโลกด้วยนะครับ ของ องค์การยูเนสโก ชมบรรยากาศพระราชวัง ด้านหน้า อันนี้เป็นกำแพงด้านหน้า ชื่อของเขาก็คือพระราชวัง โทพคาปึ หรือภาษาอังกฤษก็คือ โทพคาปึ Palace โทพคาปึนะครับ Top ก็คือ TOP Top คาก็ KAPI โทพคาปึ Palace นี่ พระราชวังเนี้ย อดีตนะครับเคย เป็นที่ประทับของสุลต่าน ด้านข้างนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรอะสุเหร่าเซนต์โซเฟียที่เราเห็นยอดโดมแหลมๆนี่นะครับไอ้ยอดเสาด้วยนะครับ ยอดโดมก็กำลังก่อสร้างอยู่เนี่ย สุเหร่า เซนต์โซเฟีย ดูบรรยากาศรอบๆ
Şöyle bir gelin bakalım, şurada olanlardan biraz bahsedip devam edelim camiye. Benim araçlar buyurun. Evet, şurada Ayasofya'nın bir girişini görüyorsunuz. Burası üst tepe. Ayasofya'dan bahsederken Ayasofya'ya gideceğiz sonra. Bugüne kadar gelmiş
เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านใน
他一个人在这里，我说挺孤单的。
นี่กำแพงพระราชวัง นี่ดูวิว ดูวิว วิวริมน้ำ เราไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับ ข้างในสุเหร่าเนี่ยก็จะมีพวกฮาเลม มีพวกสมบัติล้ำค่า เก็บอยู่ข้างในนี้เยอะแยะเลย พามาดูแค่ด้านหน้านี่แหละครับ ของพระราชวัง ท็อปคาเปียท็อปคาปิท็อปคาปิ โอเค คลิปนี้ก็ พอสมควรแก่เวลานะครับ เดี๋ยวเราไปที่เซนต์โซเฟีย ถัดไปอีกทีหนึ่ง ขอบคุณพวกเรานะครับ ที่เข้ามาชมฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ